ซึ่งก็เชื่อกันว่าบริวารของปู่อือลือที่ถูกสาปนั้นยังคงนอนขดกายอยู่ตรงบริเวณภูลังกาแห่งนี้เองแหละครับแต่ว่าจะมีสภาพกลายเป็นหินเหมือนกับที่เราเห็นบริเวณถ้ำนาคาปัจจุบันนี้เองครับผม
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหลอนดูดินะครับรายการประจำทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับผมสัปดาห์นี้เราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 21 กันแล้วนะครับและเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพญานาคอีกแล้วครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำนาคานั่นเองครับสำหรับใครที่รู้จักถ้ำนาคาอยู่แล้วหรือว่าใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาลองฟังข้อมูลจากช่อง DODI กันนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง DODI นะครับสามารถกดติดตามได้ตอนนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง DODI นั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับถ้ำนาคาเนี่ยนะครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่มาแรงในจังหวัดบึงกาฬครับถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับผมถ้ำนาคาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องเล่าหรือตำนานเนี่ยที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคอันเป็นที่มาของชื่อถ้ำนั่นเองครับซึ่งลักษณะของถ้ำนาคาแห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะตัวมากครับซึ่งพอเรานำลักษณะของถ้ำที่มีลวดลายมีลักษณะคล้ายกับงูยักษ์เนี่ยนะครับมาผสมเข้ากับจินตนาการของผู้ที่ศรัทธาในเรื่องราวของพญานาคเนี่ยนะครับก็ทำให้ถ้ำนาคาแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมขึ้นมาภายในเวลาอันสั้นมากครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับถ้ำแห่งนี้กันครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมองถ้ำเป็นเพียงแค่รูในภูเขาหรือว่าเป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้ำเป็นที่อยู่ที่มั่นคงแห่งแรกของมนุษย์โลกเลยนะครับโดยที่มนุษย์เราเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือว่าโพรงน้อยโพรงใหญ่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะถือว่าถ้ำเนี่ยเป็นบ้านหลังแรกของมนุษย์มันก็ไม่ผิดไปซะทีเดียวนะครับผมซึ่งถ้ำนาคาที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะโดดเด่นที่แตกต่างไปจากถ้ำอื่นๆอยู่นะครับโดยถ้ำนาคาแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยเนี่ยแหละครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำชัยมงคลนะครับการที่จะขึ้นไปเที่ยวบนถ้ำนั้นเนี่ยจะต้องเดินขึ้นบันไดที่สูงชันที่ทางอุทยานเนี่ยได้จัดสร้างเอาไว้เท่านั้นนะครับซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นบันไดอันสูงชันนี้เนี่ยไปกว่า 1,400 ขั้นเลยครับผมซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับดังนั้นใครที่คิดจะไปเที่ยวถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับควรที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะครับผมเอาละครับสำหรับถ้ำนาคาเนี่ยเหตุที่ถ้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าถ้ำนาคาหรือถ้ำพญานาคเนี่ยมันก็เนื่องมาจากผนังถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาคยังไงอย่างนั้นเลยครับผม ซึ่งก็จะมีลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายกับพญานาคหรืองูขนาดใหญ่เนี่ยนอนขดตัวอยู่ครับโดยที่จะมีส่วนสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนลำตัวและก็รวมไปถึงเกล็ดครับผมซึ่งในที่นี้ก็จะหมายถึงเกล็ดของพญานาคตามจินตนาการแล้วก็ความเชื่อของชาวบ้านในแถบนั้นนั่นเองครับด้วยลักษณะของถ้ำอันโดดเด่นแบบนี้เองครับจึงได้เกิดเป็นตำนานของถ้ำนาคาที่เชื่อมโยงไปถึงความเชื่อเก่าแก่ของชาวบ้านเกี่ยวกับพญานาคที่เล่าสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานว่าถ้ำนาคาที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนั่นคือพญานาคหรือว่างูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินนอนขดอยู่ตรงบริเวณถ้ำนาคาแห่งนี้นั่นเองครับผมโดยความเชื่อตรงส่วนนี้เนี่ยได้เชื่อมโยงไปถึงตำนานของอือรือราชาหรือว่าปู่อือลือนั่นเองครับซึ่งปู่อือลือเนี่ยนะครับเป็นเทพที่อาศัยอยู่บนสวงสวรรค์ครับแต่ท่านถูกสาปให้กลายเป็นพญานาคลงมาปกครองเมืองบาดาลครับซึ่งก็เชื่อกันว่าคือบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬณปัจจุบันนี้แหละครับซึ่งณที่แห่งนี้เองครับเป็นที่ที่พญานาคและมนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับแต่ก็อยู่กันไปได้ไม่นานครับก็เกิดเรื่องราวอันไม่เหมาะสมเกิดขึ้นครับนั่นก็คือบริวารของปู่อือลือที่เป็นพญานาคเนี่ยเกิดไปมีสัมพันธ์สวาทกับมนุษย์ครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดจารีตอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นปู่อือลือเนี่ยจึงได้ทำการลงโทษบริวารของตนเองโดยการสาปให้กลายเป็นหินเพื่อลงโทษครับซึ่งก็เชื่อกันว่าบริวารของปู่อือลือที่ถูกสาปนั้นยังคงนอนขดกายอยู่ตรงบริเวณภูลังกาแห่งนี้เองแหละครับแต่ว่าจะมีสภาพกลายเป็นหินเหมือนกับที่เราเห็นบริเวณถ้ำนาคาปัจจุบันนี้เองครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะโดยจากตำนานตรงส่วนนี้เองก็มีการเล่าต่อกันมาอีกนะครับว่าหนทางของการพ้นคำสาปของอือลือราชาเนี่ยนะครับบริเวณบึงโขงหลงแห่งนี้จะต้องกลายเป็นอาณาจักรใหม่หรือเมืองใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองครับซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดบึงกาฬยังไม่ได้เป็นจังหวัดเหมือนปัจจุบันนะครับแต่พอได้สถาปนาขึ้นมาเป็นจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมันก็อาจจะหมายความได้ว่าบริเวณบึงโขงหลงแห่งนี้ได้กลายเป็นอาณาจักรใหม่หรือเมืองใหม่เกิดขึ้นจริงแล้วนั่นเองครับจึงทำให้คำสาปของอือลือราชาเนี่ยเริ่มคลายลงนั่นเองครับซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถ้ำนาคาแห่งนี้เริ่มปรากฏเป็นลักษณะของพญานาคที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับผม เอาละนี่ก็เป็นเพียงเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเรื่องราวที่อธิบายถึงถ้ำนาคาในทางวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับซึ่งหลังจากที่ถ้ำนาคาเนี่ยถูกเปิดตัวเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับทางกรมทรัพยากรธรณีเองเนี่ยก็ได้เข้ามาทำการสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะนำความรู้ชุดใหม่เนี่ยมานำเสนอควบคู่ไปกับการพัฒนาถ้ำแห่งนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ในทางธรณีวิทยาอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำและนักธรณีวิทยานะครับระบุว่า ถ้ำนาคาแห่งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินทรายที่มีชื่อว่าภูลังกานั่นเองครับซึ่งจัดอยู่ในหมวดของหินยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับหรือประมาณ70ล้านปีที่แล้วนู่นเลยครับผมซึ่งถือเป็นช่วงท้ายๆของยุคไดโนเสาร์เลยนะครับโดยที่หินทรายบริเวณนี้เนี่ยนอกจากจะมีความหนาค่อนข้างมากแล้วเนื้อหินยังมีความเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มีความพรุนสูงด้วยครับซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดลวดลายต่างๆคล้ายเกล็ดพญานาคที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละครับซึ่งลวดลายเหล่านี้เนี่ยก็เกิดมาจากการหดแล้วก็ขยายตัวของชั้นผิวหน้าหินครับซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษนะครับว่า Sun Crack นั่นเองครับผมซึ่ง Sun Crack เนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรซ้ำไปซ้ำมาครับเป็นวัฏจักรที่สลับเปลี่ยนระหว่างความร้อนจากแสงแดดในช่วงกลางวันแล้วก็ความเย็นในช่วงกลางคืนนั่นเองครับซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานมากครับคาดว่าจะต้องใช้เวลานับแสนปีหรือมากกว่านั้นเลยนะครับซึ่งตรงส่วนถ้ำนาคาที่มีลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาคเนี่ยนะครับเกิดมาจากการยกตัวของแผ่นดินครับจากนั้นก็เกิดการกัดเซาะตามวัฏจักรขึ้นครับในระหว่างยุคโลกเย็นหรือยุคน้ำแข็งเนี่ยกับยุคโลกร้อนในอดีตครับซึ่งก็จะเกิดสลับกันไปสลับกันมาในวงรอบประมาณทุกๆ 100,000 ปีครับผมโดยที่จะมีน้ำเนี่ยเป็นตัวกลางในการกัดเซาะนะครับโดยในยุคที่มีน้ำเยอะเนี่ยผิวน้ำก็จะทำการกัดเซาะผนังถ้ำในด้านบนครับจนทำให้เกิดร่องที่เว้าเข้าไปด้านในครับส่วนในยุคที่มีระดับน้ำน้อยลงเนี่ยนะครับผิวน้ำก็จะทำการกัดเซาะผนังถ้ำในส่วนของด้านล่างนั่นเองครับซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรสลับกันไปสลับกันมาหลายแสนปีครับจนทำให้เกิดเป็นถ้ำนาคาที่มีลักษณะเป็นช่องแคบตัดกันเหมือนถ้ำเขาวงกตขนาดเล็กที่ไม่มีหลังคาครับผมซึ่งจากทั้งหมดเหล่านี้ก็ทำให้ผนังถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีลักษณะโค้งเว้าสลับกันดูคล้ายกับเป็นลำตัวของพญานาคหรือว่างูยักษ์เนี่ยตามจินตนาการของชาวบ้านในแถบนี้นั่นเองครับผมซึ่งถ้าหากเราจะสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการเกิดของถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับก็พอที่จะสรุปได้นะครับว่าการเกิดของถ้ำนาคาเนี่ยเกิดจากการกัดเซาะของน้ำในช่วงของยุคที่มีน้ำเยอะและช่วงของยุคที่มีน้ำน้อยเนี่ยเกิดขึ้นสลับกันไปสลับกันมาใช้เวลาหลายแสนปีครับจนทำให้ผนังของถ้ำเนี่ยเกิดส่วนโค้งนูนต่างๆออกมาดูคล้ายกับลำตัวของงูขนาดใหญ่หรือว่าพญานาคนั่นเองครับประกอบไปกับส่วนโค้งนูนเหล่านี้เนี่ยเกิดการแตกร้าวในลักษณะของซันแคร็กทำให้มีลักษณะดูคล้ายกับเกล็ดงูเข้าไปใหญ่เลยครับซึ่งพอนำลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมารวมกันกับความเชื่อเก่าแก่ของชาวบ้านเกี่ยวกับพญานาคหรือว่าตำนานอือลือเนี่ยนะครับก็จะกลายมาเป็นถ้ำนาคาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับซึ่งนอกเหนือจากลำตัวและเกล็ดพญานาคที่ค้นพบแล้วนะครับยังได้มีการค้นพบหินขนาดใหญ่ครับที่มีรอยแตกคล้ายกับลักษณะของผิวหนังของงูยักษ์นะครับอยู่หลายจุดด้วยกันครับผมซึ่งเป็นส่วนของหินขนาดใหญ่นะครับที่แตกแล้วก็หักลงมาจากหน้าผานั่นเองครับผมซึ่งพอลองมองดูในบางมุมแล้วนะครับก็มีลักษณะคล้ายกับหัวงูขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ จนกลายเป็นที่มาของชื่อหินครับว่าหินหัวพญานาคนั่นเองครับผมสำหรับหินหัวงูที่ทำให้ถ้ำนาคาแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักในช่วงแรกนั้นนะครับเราจะพบว่าหินหัวงูชิ้นนั้นเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ฝั่งประเทศลาวนะครับทำให้หลายๆคนนี่เข้าใจว่าประเทศไทยนี้จะมีเพียงแค่ส่วนลำตัวเท่านั้นครับแต่เปล่าเลยครับผมเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการค้นพบหินหัวงูซึ่งอยู่ภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูลังกาแล้วหลายแห่งนะครับตัวอย่างเช่นในจุดที่1นี้นะครับจะอยู่ห่างจากถ้ำนาคาออกไปราว500 เมตรครับผมโดยจะอยู่ใกล้กับถ้ำหลวงปู่วังนะครับอันเคยเป็นที่จำพรรษาของครูบาวังทิติสาโรครับผมจะมีลักษณะเป็นหินก้อนใหญ่ที่แตกแล้วก็หล่นมาจากหน้าผานะครับโดยบริเวณส่วนหัวเนี่ยจะมีลวดลายรอยแตกของผิวหน้าหินแบบซันแคลกดูคล้ายกับผิวหนังของงูยักษ์เลยครับผมหรือจะเป็นหินหัวงูในจุดที่2นี้นะครับจะอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างเส้นทางเจดีย์หลวงปู่วังกับเส้นทางที่3ของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติชั่วคราวพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นหินที่ยื่นยาวออกมาครับแล้วก็มีรอยแตกแบบซันแคลกคล้ายกับผิวหนังงูเช่นกันครับผมหรืออย่างเช่นหัวงูในจุดนี้ครับที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญนะครับผมตรงทางขึ้นจุดที่2น้ำตกตาดวิมานทิพย์นั่นเองครับซึ่งจะต้องเดินขึ้นไปจนสุดทางบันไดนะครับก่อนที่จะถึง3แยกระหว่างถ้ำนาคาและถ้ำหลวงปู่วังครับซึ่งหินหัวงูชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือครับผมตรงทางเลี้ยวไปยังทางถ้ำนาคานั่นเองครับโดยที่หินหัวงูชิ้นนี้เนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นมากๆครับนั่นก็คือดวงตานั่นเองครับผมเพื่อนๆคนไหนคิดว่าจุดไหนเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับหัวงูมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมซึ่งหินหัวงูทั้งหมดที่ผมนำเสนอให้เห็นในวันนี้เนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ค้นพบนะครับซึ่งก็จะพบอยู่ภายในบริเวณภูลังกาแห่งนี้หลายจุดเลยนะครับซึ่งบริเวณถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับยังมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองลับแลอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งหลังจากที่ถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเมื่อวันที่1กรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมานี้นะครับทางอุทยานก็ได้เปิดให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวแบบ New Normal ครับผมโดยทางอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับจะจำกัดนักท่องเที่ยวเพียงแค่วันละ500คนเท่านั้นนะครับผมซึ่งในส่วนของถ้ำนาคานะครับจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เพียง 120 ถึง 150 คนต่อวันเท่านั้นครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวันเนี่ยใช้เวลาในการขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งจะจำกัดจำนวนการเข้าชมเนี่ยไม่เกินครั้งละ50คนเท่านั้นครับผมดังนั้นผู้ที่สนใจที่จะไปเที่ยวภูลังกาแห่งนี้นะครับจะต้องติดต่อกับทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาพร้อมทั้งส่งรายละเอียดวันเวลาแล้วก็จำนวนสมาชิกพร้อมทั้งระบุสถานที่ที่ต้องการจะไปเที่ยวด้วยนะครับซึ่งถ้าใครไม่ไปตามเวลาที่ระบุนะครับก็จะถือว่าสละสิทธิ์นั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับถ้ำนาคาที่ผมนำเสนอให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับถ้าหากผมนำเสนอเรื่องราวตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องดูดิมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย